สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นแม่บ้านอีกแล้วนะ กำลังจะเตรียมอาหารเย็นอาหารเย็นวันนี้ก็อยากจะทำไก่ปิ้งไก่ย่าง อยากกินมาตั้งนานแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์อยากจะกินข้าวเหนียวร้อนๆนะแล้วก็ทำน้ำจิ้ม เผ็ดๆไม่มีอะไรน้ำจิ้มก็ พ <laughs> ริกป่นแล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นแหละ <laughs> ใส่ผงชูรสด้วยไม่งั้นไม่อร่อยสามีก็ชอบกิน อันนี้เขาเรียกอะไรที่บ้านที่เมืองไทยเขาเรียกขาไก่ป่ะ ขาไก่ อันนี้เราชอบกินสะโพกไก่ สะโพกเดี๋ยวล้างก่อน เพราะว่า ล้างแล้วเดี๋ยวก็จะหมัก เครื่องหมักมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็ตำสามเกลอไว้ เนี่ยนะเวลาเปิดนะมันเหม็นเหม็นมันเหม็นแบบว่าอากาศ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันเน่า มันไม่ได้เน่า มันเป็นแก๊สที่เขาอัดมาในเนี้ย เพื่อไม่ให้มัน เน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเหม็นมาก เหม็นเหมือนเน่าเลย เมื่อก่อนสามีเขาไม่เคยชอบกินหนังไก่เลยนะ แล้วตอนหลังเรามาทำเนี่ยทำแล้วทำแบบว่า ให้กรอบๆเลยนะ ตอนนี้แย่งหนังไก่กัน นี่กินแค่2 คนเอง แต่ทำไว้เยอะๆเพราะอะไร เพราะบางทีตอนเย็นมาเราหิวเราก็ไม่ต้องทำอะไรแค่อุ่นข้าวเหนียว ที่นี่เขาทำไก่แบบ ไม่ละเอียดนะไอ้ตรงเนี้ยยังมีหนังอยู่เลยตรงข้อมันอะแต่ไม่เป็นไรเรากินหมด ขนไก่ก็ยังมีติดมันอยู่เลย ลืมไปว่าจะมาเล่าให้ฟังตั้งหลายวันแล้ว คือเมื่ออาทิตย์ก่อนไปซื้อ rosemary oil สำหรับใส่ผม เพราะว่าผมเรามันร่วงมากเขาก็ เราก็เลยไปถามเขาว่ามีไหม เขาบอกว่าเขาก็เอา rosemary oil มาให้เราดูใช่ไหมนี่เขาบอกว่าเธอต้องผสมอย่างอื่นด้วยนะแล้วมันบอกเธอเอาโทนิกไปสิมันเป็นน้ำมาใส่ผม แล้วใส่แล้วมันผมดีนะมันนิ่ม แต่ว่าผมมันก็ยังร่วงอยู่อย่างเดิม มันกลิ่นมันก็หอมแต่ว่ามันบอกไม่ถูกนะ แต่ว่ามันก็โอเคมันไม่เหม็น แล้วทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมา <laughs> ก็จะเข้าเรื่องสักทีคุยกันไปคุยกันมาก็ถามเกี่ยวกับ เรื่องคอลลาเจนกับ คนขายเนี่ย พวกคนขายของพวกนี้เขาต้องไปเรียนนะต้องไปเข้าคอร์สมาเพื่อจะได้รู้เกี่ยวกับการ ขายของที่เขาขาย เขาจะได้ตอบคำถามถูกใช่ไหมทีนี้เราก็ไปถามเราก็ถามเรื่องคอลลาเจนเรามีความสงสัยเรื่องคอลลาเจนว่ามีขายไหม แล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า คอลลาเจนเนี่ย ความจริงอ่ะ มันมาจากสัตว์ ทำกินเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขาหรอกขนาดเขาเป็นคนขายของนะเขาบอกว่าของเขายังทำเองเลยแล้วพวกคอลลาเจนเนี่ยมาจากสัตว์ทั้งนั้นนะ พวกพืชนี่จะไม่มี คอลลาเจนจะไม่มีในพืชเขาบอกมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ที่สวีเดนเขาจะห้ามขายพวก คอลลาเจนที่มาจากพืชเขาจะเรียกว่าโวลลาเจนเป็นตัว V เขาบอกอย่างนี้นะอันนี้เราไปฟังเขามาเฉยๆนะเขาบอกว่า ถ้าจะคอลลาเจนจริงๆอ่ะต้องมาจากสัตว์ยิ่งพวกจากกระดูกเดี๋ยวจะให้ดูพวก กระดูกวัวพวกนี้ที่มันมีมันไขมันข้างในอ่ะพวกนี้เอามาต้ม แล้วบอกอย่าช้อนฟองออกไอ้ฟองที่สีเทาๆน่ะนั่นแหละคอลลาเจนเขาบอก ก็ต้มไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ผักใส่อะไรไปเขาบอกว่ามันดีกว่า ไอ้ซื้อคอลลาเจนที่ขายเขาบอกงี้เขา ขนาดร้านของเขาขายอยู่พาเราไปดูว่ามันเป็นยังไงเขาบอกก็เธอก็เหมือนอย่างนี้แหละเอานี่ไปต้มเสร็จแล้วเขาก็เอาใส่ขวดมาให้เรากินแล้วในขวดนั้นอ่ะมันต้องใส่ผงกันบูดอะไรใช่ไหมเขาบอกว่าเธอก็ไปต้มกินเองดีกว่าต้มอย่างน้อย12ชั่วโมงแล้วก็อย่าช้อนฟองออกให้ฟองตัวนั้นนั่นแหละเป็นคอลลาเจนไอ้เราก็ก็ดีนี่หว่าเราก็เลยรีบไปซื้อมา <laughs> บาจี้เนื้อสัตว์อะไรก็ได้กระดูกอะไรก็ไก่เนี่ยพวกไก่เนี่ยพวกไก่พวกไอ้ข้อพวกเอ็นพวกอะไรเนี่ยนั่นแหละคอลลาเจนคอลลาเจนที่มาจากผักอะความจริงมันไม่ใช่คอลลาเจนมันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจน เขาบอกว่าสมมุติว่าอยากจะให้คอลลาเจนมันได้ผลดีเขาก็ต้องเอาไอ้พวกคอลลาเจนผัก ไปกระตุ้นให้มันคอลลาเจนจากสัตว์เนี่ยมันเพิ่มอะไรเขาเรียกเพิ่มคุณภาพขึ้นใช่ไหมพวกกระดูกเนี่ยโครงไก่ กระดูกหมูกระดูกวัวที่เป็นมันอย่างเงี้ยเอาไปต้มแล้วก็เธอก็เหมือนกับต้มจับฉ่ายนะทุกคน ต้มจับฉ่ายน่ะ เขาบอกอะกินเสร็จแล้วก็หรือไม่ก็ต้มเป็นน้ำซุปแล้วไปกิน กิน ธรรมดาหรือไปใส่สมูทตี้หรืออะไรพวกนั้นอ่ะเขาบอกว่า นั่นแหละเป็นคอลลาเจนเขาก็บอกดีนะเขาแนะนำดีเลยเขาแบบไม่ใช่ว่าเขาอยากจะขายของอะไรนะ แล้วเขาก็บอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าคอลลาเจนเนี่ย มันจะสูญหายเวลาแก่ตัวลงใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินคอลลาเจนแล้วมันจะดีขึ้นนะมันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยทุกคนมันไม่เหมือนกันมันช่วยได้บางคนเห็นผลมากกว่าบางคนเห็นผลน้อยมากกว่าแล้วแต่กรรมพันธุ์ของตัวเองด้วยแล้วเขาบอกวิตามินซีนี่ก็ดี กระหล่ำปลีบรอกโคลีพวกเนี้ยพวกที่เป็นแบบผักคะน้าอะไรพวกเนี้ยเขาบอกมันดีมันเพิ่มให้ความกระตุ้นคอลลาเจนนี่ก็เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆที่ได้มาจากร้านขายของที่เขาไม่ใช่ว่าจะขายอยากจะขายนะเขาอธิบายให้เราฟังด้วยประเทศสวีเดนก็ดีอย่างนึงคือว่าเวลาเราไปซื้อของอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่รู้เขาก็บอกไม่รู้อย่างร้านที่เราไปซื้อเข้ามาเนี่ยจะมาเขาก็อธิบายให้เราฟัง แล้วเขาก็บอกให้เราคิดเองเธอจะซื้อก็ได้ แต่ว่าเธอทำถ้าเธอจะไปทำเองก็ทำได้เพราะไม่เหมือนเมืองไทยเวลาไปซื้อเสื้อผ้านะ ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้ใส่ไปเถอะเนี่ยใส่ได้เอากลับมาถึงบ้าน <laughs> ใส่ไม่ได้ เอาละจะเตรียมคลุกละ บังมานิดนึง ธรรมดาไม่ชอบทำอาหารนะอยู่คนเดียวนะกินอะไรก็ได้ ไม่เรื่องมากไข่ต้ม หนึ่งลูก ไข่ต้มหนึ่งลูกกับข้าวสวยก็กินได้แล้วใส่น้ำปลาพริกป่นหน่อยแค่นั้นเองกินก็กินได้แต่ว่า ต้องทำอาหารให้สามี ทุกวันนะที่เขากลับมาก็เราก็เตรียมอาหารไว้แล้วเตรียมถาดเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยบางยกถาดขึ้นไปข้างบนเขาไปกินข้างบน ไม่ต้องทำอะไรเลยท่านสามีวันๆหนึ่งอะกลับมาก็สบาย ไอ้เรากลับมาทีนะเราก็เหนื่อยนะบางครั้งอะเราก็อยากจะนอนอยากจะทำอย่างอื่นมั่งไปทำ YouTube ไม่ใช่เลยไม่ต้องทำนี่วันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปพับผ้าเดี๋ยวต้องไปล้างห้องน้ำเสร็จแล้วถ้ามีเวลาเหลือเราอาจจะได้มาทำคลิปของเราที่ติดไว้นั่นแหละทุกคนชีวิตแม่บ้านแต่ไม่อยากบ่นอย่าบ่นห้ามบ่นเพราะว่าคนอื่นเขายิ่งกว่าเราอีก <laughs> หอมผักหอมกระเทียมพริกไทยผักชีรากผักชี ไม่รู้คนอื่นทำอย่างนี้เปล่านะแต่ของบ้านเราทำอย่างนี้เป็นประจำ แล้วใส่น้ำมันลงไปด้วยใส่น้ำมันหมักลงไปด้วย แต่คราวนี้จะลองดูซิว่าจะไม่ใส่เยอะจะใส่พอสมควรเพราะไม่งั้นมันมันเกิน แต่ไอ้ความมันเนี่ยใส่น้ำมันลงไปมันทำให้หนังกรอบไงไม่งั้นมันก็ไม่กรอบมันก็คล้ายๆทอดนะแต่ว่ามันทอดในตู้อบแค่นั้นเองตอนที่ไม่สบายน่ะ นั่งดู YouTube อยู่แล้วเขาก็มีแบบว่าหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะ เราโอ้โหอยากจะได้เราจะเอาดีไม่เอาดีเพราะว่ามันเล็กเกินเพราะเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราทำเยอะมากเลยคือเผื่อไว้ไงเตาทอดที่เราเห็นน่ะนะมันเล็กมากทำได้ไม่กี่ชิ้นเอง ก็เลยแบบว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเพราะมันเล็กเหลือเกินเพราะว่ามันก็เหมือนกับเตาใหญ่ที่เรามีนี่แหละมันเหมือนกันมันเป่าลมร้อนเหมือนกันใช่ไหม ตอนแรกก็เอ้ยดีนะ เฮ้ยถ้าเราทำของชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเปิดไฟเตาใหญ่ แล้วก็ไม่เปลืองไฟด้วยก็ตกลงก็ยังไม่ได้ซื้อนะก็แบบว่า สองจิตสองใจจะซื้อดีไม่ซื้อดีเงี้ย แล้วก็ไปดูมาหลายที่แล้วด้วยเพราะว่า มันทำไม่ได้เยอะไง แบบว่ามันแบบว่าอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราไปทอดเงี้ยไปทอดน่องทอดสะโพกเงี้ยได้ไม่กี่ชิ้นเองเราดูรุ่นใหญ่เลยนะรุ่นใหญ่แบบ มันเป็นอันใหญ่ๆแล้วมันตะกร้าใหญ่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีที่แบ่งแล้วมันก็เอาที่แบ่งออกได้แล้วมันก็จะเป็นตะกร้าใหญ่ มันก็ไม่ได้กี่ชิ้นเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยถ้าเราทำเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องทอดหลายหน ทีนี้ เรามันก็เปลืองไฟเพราะว่าเราต้องทอดหลายหนใช่ไหมเตาเข้าเตาใหญ่เลย เอาเข้าเตาใหญ่เลย มันก็ทอดหนเดียว ก็ปิ้งหนเดียว ไม่ต้องมาเปิดหลายหน ก็เลยคิดว่า เอ้ย เราไม่ต้องซื้อดีกว่า มันก็พอกันนั่นแหละ แล้วนานๆเราจะถึงใช้เตาอบสักที เราไม่ใช่ใช้บ่อยใช่ไหมช่างมาเปลืองไฟนิดหน่อยดีกว่า มาซื้อมาแล้วก็ไม่ได้มาใช้ ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อ จะใส่ผงกระเทียม ผงกระเทียมนี่มีเกลือด้วย เพราะว่าบ้านเรานะ ซอสหอยนางรมเนี่ยกินใช้ใส่ทุกอย่าง <laughs> ใส่ซีอิ๊วนิดนึง คิกกูแมน ก็ใส่ น้ำมันมะกอกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ นี่เป็นครั้งแรกที่หมักไก่แล้วใส่ผงชูรสนะ เดี๋ยวนี้ใส่ทุกอย่าง พูดตรงไม่เคยทำกับข้าวไม่เคยใส่ผงชูรสมาเป็นปีเพิ่งปี24เนี่ย เริ่มกับทำกับข้าวใส่ผงชูรส เพราะว่า เบื่อฟังสามีบ่นไม่ใช่เลยหรอกบ่นเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เค็มเดี๋ยวจืด คราวนี้จะพยายามเบาๆมือหน่อย เอาแค่นี้พอ <laughs> แล้วก็หมักเอาไว้เนี่ย เสร็จแล้วก็ หมักไว้ตอนเย็นเดี๋ยวจะมาย่างก่อน ไปได้วิธี ห้อยขาไก่มาจากใน YouTube บางที YouTube น่ะ บางทีก็ดีบางทีก็ เชื่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าบางครั้งเราเห็น เอ้ย อันนี้เราน่าลองทำดูนะ ก็ลองทำก็ได้สำเร็จมาหลายหลายหนแล้วหลายอย่างแล้วพวกอาหารอะไรพวกเนี้ย ที่เราไปเห็นใน YouTube อะแล้วเราลองทำมันก็ทำได้จริงนะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันตอนจะปิ้ง ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาไก่ออกมา ปิ้งแล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะทำได้เหมือนใน YouTube หรือเปล่า ว่าตอนแรกว่าจะย่าง 175 องศา เซลเซียส แต่ว่า มันช้าไปก็เลยเอา 190 เร็วหน่อย <laughs> ก็ตอนนี้หิว ซิว่าเราจะทำได้ไหม ที่เห็นน่ะเขาจะเอาไก่เนี่ยยัดลงไปตรงเนี้ย ข้อไก่ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะห้อยอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู อย่าเอาไปใส่ช่องเดียวกัน เพราะว่าถ้าใส่ช่องเดียวกันแล้วมันจะถ่างออก มันจะทำให้หลุด ให้ขั้วมันไอ้ขามันหลุดลงไป ที่ทำก็จะเป็นห้อยอย่างนี้ ขอบคุณมาก YouTube อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ไปได้มาจาก YouTube ไปดูกัน อันนี้ไก่มันก็เข้าเตาอบไปแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มแล้วก็จัดผักอะไรพวกนี้ รอไอ้พวกนี้เสร็จแล้วก็จะหุงข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะหุงยังไง <laughs> เราไม่มีหวด เราก็ต้องใช้ซึ้งใช่ไหมแต่นี่อันซึ้งอันนี้มันเก่า แล้วมันใช้ไม่ได้กับไอ้เตาไอ้นี่ เพราะเตานี่มันเป็น induction มันใช้กับหม้อไอ้หม้ออลูมิเนียมไม่ได้ใช่ไหมเอาหม้อที่ทำกับข้าวที่ใช้กับเตานี้ได้ แล้วก็เอามา เพราะว่ามันพอดีเลย ซึ้งนี่มันพอดีพอดีตัวกับหม้อเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียว <laughs> ในซึ้งนี่ ผ้าขาวบางก็ไปซื้อมานะจำไม่ได้ว่าซื้อมาจากเมืองไทยหรือซื้อ ที่นี่ ทุกคนนะมีทำกับข้าวแตกต่างกันไป แล้วแต่ สิ่งอำนวยความสะดวกแบบไหน แล้วก็ แล้วแต่ความเคยชินแบบอย่าง ที่เรียนมาจากบ้านหรือ ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยมาที่เคยเห็นมา เราก็มาดัดแปลงกันนะ เพราะว่า <laughs> หอมไก่ เดี๋ยวดูที่จะกินอร่อยไหม ข้าวมาใส่ ทำกันอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> เราทำอย่างนี้เลย แต่ก็กินได้นะ ดีนะสามีเป็นแบบว่า เคยชินแบบนี้ เพราะบางคนน่ะเขาทำอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้ทำแบบเรา ทำมั่ว ก็ข้าวประมาณสี่ถ้วย ก็ทำเป็นรูๆให้มันหน่อย เนี่ย ทำให้มันเป็นรูๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ไปได้มาจากไหน ก็ อย่างนี้ ใช้ ผ้า ผ้าเช็ดมือเนี่ยนะ แต่นี่มันสะอาด เราจะ คลุมตรงนี้มันไว้ เพราะว่าหม้อมันไม่สนิท พอหม้อมันไม่สนิทแล้วมันจะไม่มีไอขึ้น ข้าวเหนียวมันต้องใช้ความดันใช่ป่ะ ใช้ไอน้ำดันขึ้นมาใช่ป่ะ มันจะได้สุก แต่ข้าวเหนียวอันนี้ดีอย่างหนึ่งข้าวเหนียวมันแบบว่าข้าวเหนียวมันแบบไม่ต้องแช่เลยนะ เพราะว่าถ้าแช่นานไปแล้วมันจะเละ หรือเราทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคราวนี้แช่ไม่นานหรอกเพราะว่ากลัวมันเละ ก็เลย เอาละ ก็คอย ข้าวเหนียวสุก แล้วก็คอยไก่ เราไปดูไก่กันสิว่ามันจะเป็นท่าไหน ไม่น่าเข้าไปใกล้ เดี๋ยวฟันเจาะ <laughs> ฟันเจาะหน้าจออีก ตอนนี้ก็เตรียมพวกผักพวกอะไรเสร็จแล้วก็มีผักกาดแก้ว แล้วก็มีแตงกวาของสามีเขา แล้วก็น้ำจิ้ม เดี๋ยวพอดู รอไก่กับข้าวสุกก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมากินกัน กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย แล้วก็ หนังย่อยที่ลืมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมากินกันทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะดำดำไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าหนังชอบหนังกรอบไง เดี๋ยวเรามาเก็บ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกจากเตาดูซิว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันละหิวละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บาย